I've been a hard way to meet it, girl. 어디가 너무 쳐다봐서 미안해. 근데 네가 너무 섹시해서 눈을 뗄 수가 없어. 보고 싶어 너의 몸, 몸, 몸매, 몸, 몸, 몸매. Oh yeah, let me see that right there.
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ร้าน Parsec นะครับ <laughs> ต้องออกเสียงให้ถูกนิดนึง วันนี้เรามาแบบว่ารอบสื่อนะครับก็จะได้หมูตัวนี้กลับไปคนละตัวใช่ไหม
ได้
นี่มากับวิริดาเจ้าเก่านะครับทำไมถึงต้องมากับพี่ฝ้ายครับ
เขาอัญเชิญอัญเชิญเปล่าวะเรียนเชิญ
อันเชิญ เรียนเชิญแล้วก็กลัวใช่ไหมว่าแบบเฮ้ยถ้ากินคนเดียวแล้วจะแบบไม่ไหว
อ่ะไม่ได้กลัว
ก็คือหาเพื่อนมานั่งกินนั่นเอง ที่นี่เขามีอะไรเด็ด
หมู8 สี
เขามีหมู8 สีนี่ก็2 สีแล้วใช่ไหม
สองอันนี้คือหมูสองตัว
มาแล้วหมู8 สีของเรา
ดอลลี่มาแล้วอ่ะ
อยากเห็นแล้วเนี่ยไหนหมู8 สี
ซุปครับซุปซีฟู้ดครับ
ซุปซีฟู้ด กุ้งหอยปูปลาจะเต็ม โอ้โหยาวมาก โอ้โหดูชุดผักของเขาเขาทำจานแบบอลังการมากเลยเนาะ
จีนครับ
โอ้รีบเอาสลัดใกล้ตัวเลยนะของคลีนของคลีน
หมูแปดสี
ว้าวนี่เลย8 สีของจริง
ปกติเวลาเรากินเราจะเรียงตามสี
ชมพู
เพื่อไม่ให้รสชาติของสีเข้มเนี่ยมันมากวนรสชาติของสีอ่อน
อ๋ออ๋อ
แล้วเราก็มีวิธีการกินด้วยคือคำแรกที่เข้าปากเนี่ยก็คือจะ ไม่จิ้มอะไรเลยเพราะเราก็จะได้รับรู้ถึงรสชาติที่ดีที่สุด
อ่า
แล้วรสชาติมันจะต่างกันแบบชัดเจน
มีความ concept อะต้องกินตั้งแต่สีอ่อน มาสีเข้มแล้วคำแรกห้ามจิ้มน้ำจิ้มเพื่อจะได้ลิ้มรสว่าแต่ละรสเนี่ยมันมีรสชาติยังไงโอ้โหสุดยอดจริง อันนี้อะไรนะครับ
กระเทียม
กระเทียมของ
ปกติเราจะวัดอุณหภูมิก่อน
อ๋อ
ประมาณ200เพื่อให้น้ำในเนื้อไม่
มีเครื่องวัดอุณหภูมิ
ไหนโชว์เครื่องวัดอุณหภูมิมา
อ๋อ
ราดน้ำมันงา
มัน นิดหน่อย
ลงในกิมจิ จะบอกว่านี่กินกิมจิไม่ค่อยเป็นหรอก แต่ก็จะลองเสี่ยงชีวิตดูเผื่อคนอยากรู้ว่ากิมจิ <laughs> รสชาติเป็นยังไง ไม่จะ review ได้หรอวะกับคนที่แบบกินกิมจิไม่เป็น แต่รู้สึกว่าไอ้นี่น่ากินมากเลยอ่ะ เขาเรียกอะไรซุป อันนี้ในชุดราคา 1,035 บาท ก็จะมีผัก มีซุป แล้วก็มีเตาปิ้ง ซึ่งหมู8 สีของเราไปแล้ว <laughs> รอกลับมาก่อน
มาแล้วมาแล้วค่ะ
กลับมาแล้ว มาแล้ว
อันนี้ค่ะ
นี่แหละ ต้องกินจากด้านไหนไปด้านไหนครับตามลูกศรเนาะ
ด้านนี้ค่ะตามนี้เลยค่ะ
นี่มันจะมีลูกศรบอก แล้วเราก็ต้องกินไปตามสีของมัน มีคนมาย่างแบบ private ด้วย เพื่อเราจะได้ลิ้มรสเนื้อได้อย่างถูกต้องใช่ไหมแบบรสไม่เพี้ยน ก็จะย่างไม่ทับกันนะ ต้องแบ่งเส้นดีๆ เพราะว่าแต่ละอันมันจะรสชาติต่างกัน อันนี้คือโอป้ามาย่างให้เลย เป็นมาจากเกาหลีของจริง
ใช่มาจากเกาหลีครับ
Thank you โอป้าไปแล้วอ่ะ มาแป๊บเดียวเองโอป้า <laughs> สวัสดีครับ
อ๋อเดี๋ยวนี้ถึงโอป้า
อันนี้ก็โอป้าอีกคน <laughs> พอเขาปิ้งเสร็จเขาก็จะบอกเราทานได้แล้วนะครับ อ้าวอย่างนี้รออะไรล่ะครับ หยิบตะเกียบขึ้นมาเลยฮะปึ้งต้องกินทีละรสไล่จากนี้มานี่
ครับผมไล่จากนี่ครับ
ใช่ห้ามสลับนะ เดี๋ยวจะรับดูรสโอ้โห ทะเลครับ อันนี้คืออะไรนะครับไข่ตุ๋นภูเขาไฟโหอลังการมากเลยอ่ะ ดูมีความภูเขาไฟจริงมาก ดูควันที่ออกมาสิ อันนี้เราต้องทำยังไงอ่ะเวลากิน แนะนำหน่อยครับ ก็คือเอาผักมา
ใช่ครับ
มือสั่นแล้วเนี่ย ไม่เคยกินแบบนี้เอาหมูใส่อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วไงต่อครับ
แล้วก็เอาพริกครับกระเทียมครับ
ไว้
เหมือนแหนมเนืองบ้านเรานี่เอง
แล้วใส่กิมจิ
ต้องกิมจิด้วยเหรอ
ครับผม
คือ
เอาเลย
นี่กินกิมจิไม่เป็นนะบอกเลย
เดี๋ยวมันต้องมีซอสเลยนะครับซอสต้องมีครับ
โอ้เรื่อง
เพื่อความเกาหลี
รับเพื่อความเกาหลีก่อนละกัน เอารสชาติแบบ original ที่คนเกาหลีเขากินกันนะ นี่ก็ม้วนยัดเข้าปาก
ใส่ซอสป่ะคะ
ต้องไม่ต้องใส่ซอสใช่ไหมฮะ
ไม่ใส่
อ๋อ
ไม่ต้องใส่
ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้
ถ้าใส่ โอเคแล้วแต่ชอบอ่ะงั้นเราใส่ ตื่นเต้นกิมจิมาก <laughs> กินกิมจิไม่เป็นอ่ะ
อืม ยัดเข้าไปทั้งสวน
ออกเค็มๆแต่หมูหอมมากเลย
เมื่อกี้หมูรสอะไรอ่ะ
รสแรกรสสม
อ๋อโสม
หอมมากเลยเดี๋ยวขอ ชิมแค่หมูอย่างเดียวได้ไหม ต้องมีขออนุญาตก่อนนะ
<laughs> จะกินผิด
หมูหอมมากเลย งงว่าอันไหนมันออกรสเค็ม
เนี่ยหมูเขาแบบมี โสมไวน์ใบสนใบสนคืออะไรวะ
ผมว่าต้นคริสต์มาส
เทียมสมุนไพรผงกะหรี่มิโซะ and โกชูจัง
ใช่ก็จะมีหลายรสชาติให้เราลิ้มลอง แต่น้ำจิ้มเขาจะแบบออกรสเค็มอยู่ เพราะฉะนั้นเราจะต้องใส่น้ำจิ้มน้อยหน่อย เมื่อกี้คือเป็นคนกินน้ำจิ้มเยอะไปแล้วตักไปแม่งครึ่งนึงอะ <laughs> ก็เลยจะออกเค็มหน่อยเนาะแต่ว่าต้องใส่นิดนึงรสน่าจะออกมาพอดีมากเลย
อื้อหือ
เป็นไงบ้างหมูรสนี้
หมูดีจริง
หอมเนาะ
หอมมากมันเป็นแบบเครื่องเทศอ่ะเขาเรียกอะไรโสม
กลิ่นโสมมาแล้วอันนี้นูนา
ทำไมโต๊ะเรายิ่งใหญ่
เห็นเราถ่ายหรือมั้งถ่ายเยอะ สวัสดีครับพันยอง <laughs> เขาคือใครครับเขาเป็น
อันนี้เป็นเจ้าของแบรนด์ค่ะน้องคนนี้เป็นเจ้าของแบรนด์จากที่เกาหลี ก็คือเหมือนมาช่วยเรา set up ร้านในประเทศไทยก่อน
ใช่
เป็นแบบเหมือนแดจังกึมเลยอะนึกถึง
คือตอนนี้อยากรู้แบบที่มาของหมู 8 สีอะครับคิดขึ้นมาได้ยังไงเนี่ย
เริ่มจากการที่ตอนช่วงแรกๆเนี่ยที่เกาหลีเนี่ยมีแต่หมูสามชั้นที่เป็นหมูสามชั้นอย่างเดียวแบบไม่หมักอะไรเต็มไปหมดเลยค่ะเพราะฉะนั้นเขาอยากให้ก็คือเริ่มเบื่อแล้วทำยังไงที่จะให้สุขภาพดีด้วยเพราะว่าหมูเราจะเริ่มจากรสสมเพื่อสุขภาพใช่ไหมคะแล้วก็ไล่เป็น step ก็เลยเป็นที่มาของรสชาติของหมู8 สี
อ่า
ตอนนี้มีสาขาที่ไหนบ้างคะ
นี่เลยค่ะ
สาขาที่ไหน เต็มเลย
감사합니다.
Thank you thank you ทำตามคำแนะนำทางร้านนะเขาจะให้เรา กินไปทีละรสก่อนว่ารสชาติของหมูเนี่ยเป็นยังไงอันนี้ หมูไวน์
วาย วาย
เมา อืมโอ้กลิ่นไวน์
จริงเหรอเป็นกลิ่นไวน์เลยเหรอ
เด่นจริง ใช่โอ้โหรีบเลย
<laughs>
กลิ่นไวน์ดีมาก
อืม
เนาะ
เออว่ะ
แบบได้กลิ่นไวน์แบบ ขึ้นมาเลยอะ
ปกติอะไรที่หมักไวน์เราจะไม่ได้รสชาติของไวน์ชัดขนาดนี้
ใช่ไหมอันนี้คือชัดมากอันต่อมาเป็นใบสนอ่ะ
ต้นคริสต์มาสนั่นเองนะคะ
ใช่ไหมต้นคริสต์มาสถูกปะ
ไม่รู้
พนักงานข้างหลังใช่ครับต้นคริสต์มาสไหนชิมสิ เออสมุนไพร
อืม เป็นไง Joy to the world
สมุนไพรจริง
อืม
เนื้อแบบคล้ายๆปลาดอลลี่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ หมักกระเทียมขาวมากเลยอะ
กระเทียมดูสิว่า ความ basic มันจะรสชาติยังไง
มาดูสิ อือหือ เป็นกลิ่นกระเทียมผู้ดีมาก
เอาเหรอ
เราจะไปกินแบบถ้าเกิดเราได้กินกระเทียมมันจะแบบกระเทียมแรงอะแต่อันนี้มันแบบ กระเทียมกลมกล่อมอะ มาลองชิมสลัดของเขาบ้างอันนี้คือสลัดเกาหลีใช่ไหมครับข้างหลังแบบ
อืมสุดยอด
ชิมสิ
แค่เลี่ยน
มันเปรี้ยวนะ
ก็คือเขาใส่ซอสมาให้แล้วนะ
เป็น ใช่มันจะมีน้ำสลัดซึ่งน้ำสลัดเขาเหมือนแบบ เหมือนเรากินยำเลยอะชิม เราจะนึกถึงยำบ้านเรานี่เอง
เออว่ะ
ใช่ไหม
เป็นยำแบบผู้ดีผู้ดี
เออยำแบบไม่เผ็ดแล้วก็แบบเปรี้ยวๆพี่ฝ้ายนี่กินกิมจิเพียวเป็นไหมปกติไปเกาหลีก็กิน
เป็น มันก็อร่อยดีนะแก้เลี่ยน อืม
แต่มันกินได้นะเนี่ย
มันมีความเผ็ดด้วย
เคยไปซื้อกิมจิโลตัสกินแล้วมันแบบไม่รู้ดีรสชาติมันต่างกันนะเนาะอันนี้มันจะเป็นแบบละมุนละมุนหน่อย
อืมอืม
พอโอเคสำหรับคนที่ไม่กินกิมจิอย่างเรานะ กินได้เลยอะผมอยากชิมอันนี้จังเลยอ่ะ คือไข่ตุ๋นภูเขาไฟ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 
ลาวาชีสยืดขอชีวิตแล้วอ่ะ
มึงกินกูสักทีเถอะ
ยืดไหม
มันจะยืดอยู่อีกเหรอ <laughs> มันหายร้อนแล้วอะแต่อันนี้มันไม่น่าจะเป็นชีสแบบไม่ใช่มอสซาเรลล่านะ
อ่า
น่าจะเป็น เชดดาร์ชีสอะไรอย่างเงี้ย
เชดดาร์โว้ยมีความรู้อ่ะ
อ๋อ อืมกลุ่มหอมชีสมาก ชอบการกินกระทะของที่นี่มาก
อืม
ใช้หัวไชเท้าไม่เขาถึงใช้หัวไชเท้าอ่ะ <laughs> อยากรู้
นั่นสิ
อันนี้จะขัดน้ำมันได้ดีกว่าค่ะ
อืมเออ
เฮ้ยเอาไปล้างหน้า ขัดน้ำมันเป็นซีฟู้ดอะ
ใช่ก็จะมีหอยต่างๆ ปลาหมึก มีก้ามปูด้วย
แซ่บบอ
เป็นรสชาติคล้ายๆไอ้เนี่ยคล้ายๆซุปเผ็ดเกาหลี
อ๋อ
ปกติเนี่ยเราขอซอสเพิ่มได้ไหม
ขอได้ครับผม
ได้ใช่ไหมฮะ
ได้
แล้วถ้าแบบสมมติถ้าคนชอบกินเผ็ดอย่างเงี้ยครับ ใส่พริกได้ใช่ไหมครับ
อืม
ก็จะมีเพิ่มหมายเหตุเข้าไปค่ะว่าเราขอรสชาติเพิ่มอีกนิดนึง
อ๋อมีเลือกระดับได้
ใช่ค่ะก็จะให้ remark เพิ่มเข้าไปเพราะครัวจะได้ทำได้ถูกค่ะ
อ่าอืม อืมจวบ เป็นไงบ้าง กลิ่นมันไปทางซุปเผ็ดนะเนาะ
อืมกลิ่นทางซุปเผ็ดแต่ไม่เผ็ด
เออแต่ปากคนไทยอ่ะก็ต้องแบบ
อืมแล้วต้องอันนั้นขอเขา add
ใช่
ความเผ็ดเพิ่ม
จริงๆเขา
more spicy
นี่ <laughs> ศัพท์วันละคำนะคือจะมีช่องบางช่องที่เขาจะแบบว่า เขาจะพูดศัพท์มาเขาจะมีขึ้นศัพท์ให้
เออ
hot spicy more spicy
แล้วถูกหรือเปล่าไม่รู้นะ
ใช่
ว่า
มัว อันนี้คือ จะเป็นในแถบอีกสี่สีต่อมานะที่มันจะรสจัดมากขึ้น อันนี้คือพร้อมกินแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
มันเริ่มจากอ่อนที่สุดมันคือรสสมุนไพร
สมุนไพรสมุนไพรนี่อะไรอะคะ
รวมๆปะ
ใช่ค่ะ
สมุนไพรเกาหลี อืม
งับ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  อ่ะแยกประเภทมา
อธิบายรสยังไงดีนะ กลิ่นมันจะหวานๆนะ
สมุนไพรหวานหวาน
อืม
อ้อยหรือเปล่า
<laughs> อ้อยคือสมุนไพรเหรอเห็นนี่เคียวก็เลยกลายเป็นอ้อยอันต่อมาดีกว่าเป็นกลิ่นหวานๆนะสมุนไพรอันต่อมาคือ ผงกะหรี่
ผงกะหรี่จะเป็นอันเหลืองๆนิดนึงค่ะ
อ่า
อืม
อืม เข้มข้นมาก
หอมหอมกลิ่นผงกะหรี่หอมมาก ชอบ
ต่อไป
อันต่อมาดีกว่า
มิโซะ
อันนี้ป่ะครับ
ใช่ค่ะ
มิโซะติดมัน
อ๋อ
มิโซะก็ซุปมิโซะใช่ไหม น่าจะกลิ่นคล้ายๆกัน
เออเป็นถั่วหมักนะ
นี่หอมมากเลย ดีอ่ะ
อยู่เนี่ยได้กลิ่นมิโซะเด่นสุดเลยอะ
ใช่ไหมกลิ่นแรงมากกลิ่นดีมากเลยมิโซะอร่อย
เออ
อันสุดท้าย
เอาสุดท้ายโกจูจัง
โกชูจัง
คือนี่โอ้โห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 เลือกไม่ถูกเลยโกจูจังครับ
It's Wagyu 볶음밥.
อืม
Wagyu.
วากิว
Okay? Wagyu.
เป็นข้าวผัดเนื้อวากิวนะคะ
โกจูจังก็หอม
ชูจังคือ
โกจูจังไง
อ่ะ
ที่เอาไปใส่ไข่เผ็ดเกาหลีอะไรอย่างนั้นนะที่เอาไปคลุกๆอะเอาไปผัดรวม
อ่า
อุ้ยหอมอะของรสสุดท้ายดีมากมิโซะกับโกจูจังและอีกอันหนึ่งคือไวน์ที่เราชอบมากๆสามอันนี้10 เต็ม 10ให้คะแนนอีกแล้ว นี่ไปขอของแรมา
แต่ item
อันนี้คือสิ่งที่ต้องการมากกู นี่เราจะใส่หมูลงไปก่อน อุ้ยร้อน หมูสะดุ้งอันเนี้ยนี่มาแล้วใส่พริกกระเทียมเต็มที่นี่แหละคือสิ่งที่ต้องการคอนคุณดูแป๊บอ้ามกินไม่ได้กินแทนอ้าวดีมากพอมีพริกกระเทียมนี่แบบ คนกินเผ็ดก็ขอพริกเขาได้นะ ชีสลงมาแล้ว ต่อมันนะครับเหมือน ข้าวผัดกิมจิ ที่มีชีส
อืม
ก็ได้นะเราว่าคนชอบกิมจิน่าจะชอบอ่ะ เรารู้สึกว่าเรากินกิมจิที่นี่ได้
อืม
มันแบบมันละมุนละมุนอ่ะมันไม่เหมือนที่อื่นที่แบบมันจะกลิ่นแรงมากอิ่มแล้วจ้าไม่ไหวแล้วกินกันสองคน พุงจะแตกแล้วจ้า อันนี้เลยที่เราแนะนำเลยจริงๆก็คือหมู 8 สีเนาะ recommend ข้าวผัด recommend อันนี้พอได้นะ สีดีมากๆข้าวผัด วากิวดีมากๆก็มากินกันได้นะครับเซตซุป เกาหลีกับหมู 8 สีก็แค่1,000กับอีก35 บาทเนาะก็หันๆกันอิ่มแน่นอนนะเพราะเราก็อิ่มมาก <laughs> ใครสนใจอยากมาลองชิมนะครับก็ที่สยามเซ็นเตอร์ชั้น 2 ตรงทางเชื่อมนะก็จะเจอร้านนี้เลยนะก็ลองมาชิมกันได้นะครับเราก็บอกได้ไปหมดหรอกว่าอร่อยหรือไม่อร่อยเพราะว่าความอร่อยของเรามันไม่เท่ากันนะครับยังไงก็ลองมาตามแล้วก็ลองคอมเมนต์ไปข้างล่างก็ได้นะครับถ้าเกิดใครเคยกินที่เกาหลีหรือว่ามาตามแล้วรู้สึกว่าเป็นยังไงนะช่วยกันคอมเมนต์นะครับอยากรู้เหมือนกันว่าคนอื่นกินแล้วอร่อยหรือเปล่าแล้วเจอกันใหม่สำหรับวันนี้ไปแล้ว